สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผม Junqko ในเกม Tera Classic SEA นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะกลับมาอยู่กับเกม Tera อีกแล้วนะครับ แต่ว่าผมอยากจะมาแนะนำในโหมดของการล่าบอสครับผมว่าเฮ้ยเกมเนี้ยคือเราก็แนะนำไปหลายอย่างแล้วไม่ว่าจะกิลหรือระบบการลงดันต่างๆ แต่ว่าเรายังไม่พูดการล่าบอสเลย จุดเด่นของเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยก็คือการล่าบอสนั่นเองนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะมีโหมดที่ชื่อว่า Boss Invasion นี่ครับผมอ่าซึ่งเราจะสามารถเข้าร่วมได้แค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ก็จะมีทุกวันนะครับ เวลา สิบโมงนะครับ บ่ายสามโมง หกโมงเย็น แล้วก็สี่ทุ่มนะครับ มีทั้งหมด สี่ เวลาด้วยกันนะครับ ให้เราเลือกได้เลยนะ อันนี้ก็ ดีนะ ถือว่าจัดสรรเวลาได้บางคนเลิกงานดึกเนี้ยก็สามารถไปเล่นตอนแบบสี่ทุ่มอะไรอย่างนี้ได้นะครับอ่ะเมื่อเรากดเข้าร่วมมาเราก็จะเห็นรายชื่อบอสที่เราสามารถไปได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีค่าพลังที่เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ และแน่นอนครับว่าถ้าเกิดคุณเก็บเลเวลอย่างเดียว แต่ไม่เดิน quest เนื้อเรื่อง แผนที่ไม่เปิดเนี่ย เลเวลคุณถึงแต่ว่าแผนที่ไม่ถึงเนี่ยคุณไปบอสตัวนั้นไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมเลเวลหกสิบหกแต่ผมยังไม่ได้เดิน quest หลักต่อเนี่ยผมยังไปตัว City Destroyer ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเมืองที่อยู่ใน quest หลังๆของผมแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้เปิดไง ก็เลยจะไปตัวนี้ไม่ได้นั่นเองนะ ผมก็จะไปได้แค่ตัวเลเวลสี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบ นั่นเองนะ โดยวันนี้เนี่ยผมก็กะว่าจะเริ่มที่ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวอื่นไม่ตายนะ ผมก็จะไปตัวอื่นต่อ แต่ถ้าตัวอื่นตายเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ไปให้ดูนะ แต่ว่าเราจะเลือกตีได้แค่ตัวเดียว เพราะของรางวัลเนี่ยมันจะได้แค่ตัวเดียวครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า โหดมากนะครับ เพราะว่า ซี พี ที่เขาแนะนำเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ ซี พี ของเราขนาดนี้เนี่ยยังไม่ถึง แปดหมื่น เลยด้วยซ้ำนะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลองดูนะ เพราะว่ายังไงบอสเนี่ยมันก็มีคนมาตีเยอะอยู่แล้วนะครับ เราก็เน้นลุมเอา แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าอันดับของผมเนี่ยจะเป็นที่เท่าไหร่นั่นเองนะ ตอนนี้เนี่ยกำลังเคาน์ดาวน์ถอยหลังอยู่ สาม นาทีนะครับ ถ้าเกิดว่ามันถึงเวลาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยออกมาให้ค้นหาด้วยนะครับผมอ่ะโอเค แล้วบอสตอนนี้นะครับของเกม Tera Classic สี่ เลเวล แปดสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นบอสที่โหดมาก เพราะมันใช้ค่า ซี พี ล้านหกเดียวนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะ ผมเพิ่ง เจ็ดหมื่น อ่ะ บอสตัวสุดท้ายล้านหก เออ คือมันก็จะโหดๆหน่อยครับผมอ่ะแล้วก็จะมีพวก World Boss นะ อันนี้เราพูดถึง Boss Invasion ละกันนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าตอนบอสเกิดเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วคนเยอะขนาดไหนแล้วบอสเนี่ย feeling มันจะเป็นยังไงนะครับของเกม Tera Classic ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า เอาละครับผมตอนนี้ก็ใกล้เวลามากๆแล้วนะครับกำลังเขาดาวสิบวิเนี่ยกำลังจะเกิดครับทุกคนนะ เออ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดแล้วเนี่ยเราจะมันจะใส่นัวกันขนาดไหนนะ คือตัวละครผมอะ อาจจะยังสู้หนึ่งหนึ่งไม่ได้นะครับอ่ะเกิดแล้วครับผมนะอ่าแต่ตอนนี้คือพอมันประกาศเกิดปุ๊บเนี่ยมันจะมีเวลาในการเปิดเผยตำแหน่งด้วยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าคนที่หาเจอนะครับก็จะสามารถตีได้เลยแต่ถ้าสมมุติว่ายังหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยก็รอมันเปิดเผยตำแหน่งก่อนก็ได้นะครับผมอ่ะโอเคนะตอนนี้เราก็ลองเดินหาก่อนนะคือจังหวะเนี้ยนะครับถ้าสมมุติว่าเราเจอบอสนะครับผมบอกว่าไม่ใช่ เออถ้าสมมุติว่าเราเจอบอสนะครับผมเราก็สามารถหวดได้เลยแต่ถ้าเราไม่รู้จริงๆเดินให้ตายก็ยังไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับเรารอเวลาครับเรารอเวลาตรงนี้นะอ่ะรอเวลาอีกสี่สิบกว่าวิเนี่ยพอมันหมดสี่สิบวินี้ปุ๊บนะฮะเราจะสามารถกดตรงคำว่าไปท้าดวลได้เลยนะครับมันก็จะวิ่งไปหาบอสให้เลยนะครับอ่าโอเคถ้าอยู่ในเซิร์ฟที่เดือดเดือดมากๆเนี่ยบางทีอาจจะตายก่อนนะสำหรับตัวบอสนะฮะเออแต่ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟไหนหรือเวลาไหนเนี่ยไม่ได้เดือดขนาดนั้นคนล่ากันไปหมดแล้วในตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็อาจจะไม่ได้ต้องไอ้นี่ขนาดนั้นนะครับไม่ได้ต้องแบบรีบร้อนอะไรขนาดนั้นเนาะหาดูก่อนนะครับว่ามีหรือเปล่าแถวนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวเรารอเขาเปิดเผยตำแหน่งนะครับ Adventure Sport Boss Invasion นะครับผมหนึ่งวิสุดท้ายโอเคไปท้าดวลได้แล้วนะครับเขาวาร์ปมาให้เราเลยนะฮะลองกดอีกรอบหนึ่งดูปึ๊บนี่เอาละเฮ้ยแต่ผมมาคนเดียวอ่ะผมลืมตั้งตี้ปกติตั้งตี้กับเพื่อนๆในเกมได้นะอ่าเราก็จะมากันได้มันก็จะแบ่งหน้าที่กันเนาะมันแบบฝ่ายโจมตีฝ่ายสนับสนุนอะไรอย่างนี้โอเคฮะโอ้โหไกลอยู่เหมือนกันนะเออเดินไปไกลเหมือนกันนะครับอยู่ข้างในเลยนะครับโอเคเราลองดูนะครับว่าไม่น่าจะตายเร็วขนาดนั้นเพราะบอสเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับผ่านชนเผ่านะครับผมไปยังเดินตรงนี้ครับยูเทิร์นไกลนิดนึงฮะเทิร์นไกลนิดนึงครับมาแล้วมาแล้วผมลองยูเทิร์นมา รอผมก่อนเพื่อนๆมาแล้วจ้าข้ามสะพานน่าจะใกล้เห็นบอสแล้วครับโอ้โหคนกำลังใส่กันอยู่เลือดยัง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับบอกแล้วว่าบอสเกมนี้ไม่น่าจะตายง่ายๆเราก็เข้าไปใส่นัวด้วยครับจังหวะนี้โอเคฮะ damage ของเราเนี่ยกับคนที่ตีบอสอยู่อ่ะมันจะขึ้นทางด้านขวานะครับว่า damage เราประมาณไหนทำอันดับไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออตายครับไหนลองคืนชีพที่ปลอดภัยซิว่ามันไกลไหมไกลหรือเปล่าอ๋อข้ามสะพานไปนี่เจอเลยน่าจะใช่นะครับถูกไหมจะใช่นะครับข้ามสะพานครับ อ่ะโอเคอยู่ตรงนี้ไม่ไกลมากนะครับ โอ้โห บอสมันโหดเกินนะทุกคน อ่ะถ้าเราแบบไม่ไหวจริงต้องการทำ damage จริงเรากดเพชรได้ครับแบบนี้เลยนะ โอเคฮะปึ๊บป๊าบปึ๊บ เออ เกมนี้ดีตรงที่ว่ามันมีบอกอันดับไงเออถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะเอาอันดับหนึ่งจริงในการตีบอสอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็สามารถที่จะแบบเฮ้ยดูว่าจังหวะไหนเราควรกดเพชรถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันตามไม่ทันแล้วเราก็อาจจะไม่ต้องมากดเพชรเปลืองเราก็เดินมาเติมอะไรเรื่อยๆก็ได้ ครับอ่าหรือว่าต้องการ buff ต้องการเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะคำนวณได้เนาะ ปกติถ้าเป็นเกมอื่นเวลาตีบอสมันจะไม่ค่อยโชว์ว่าใคร damage อะไรเท่าไหร่นะ เออ ครึ่งหลอดแล้วครับตอนนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมันแรง แรงมากทุกคน แต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศบอสครับว่ามันเดือดขนาดไหน โดดถอยมาก่อน ตอนนี้ผมอันดับเท่าไหร่วะเนี่ยไม่ติดอันดับนะฮะ โดนแซงไปแล้วคนเริ่มมาเยอะไงบอสตัวแรกน่าจะตายหรือเปล่าไม่แน่ใจ บางคนก็แบบมาล่าบอส ตัวสองตัวสามเลย ไม่ไหวครับล้มรัวๆ จะใช้เพชรเกิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะเดี๋ยวนะ แป๊บนึง โอ้โหบอสเหลือเท่าไหร่ละ เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ครับ สี่เปอร์เซ็นต์ครับสามเปอร์เซ็นต์ครับเราต้องใส่แล้วครับอันติ เรียบร้อยฮะผมอยู่อันดับที่แปดขนาดไม่ค่อยได้ตีนะยังได้อันดับที่แปดนะฮะก็ได้เป็นกล่องนี้นะครับผมก็จะได้ของต่างๆนะครับผมอ่าเยอะแยะมากมายครับผม บอสแตกแล้วโอ้โหเฮ้ยไปดูดิว่ามีตัวที่สองตายยังเอ้ยตัวที่สาม ลองไปดูหน่อยครับผมหาด่วนนะฮะก็เมื่อกี้ก็ได้ของไปนะครับจริงๆถ้าไปตัวที่สามเนี่ยแล้วเรา ตีตายเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรแล้วนะ ว่าเดี๋ยวเฮ้ยตัวที่สี่ก็ตายแล้วอะ เออแต่ว่าเดี๋ยวลองไปให้ดูแล้วกันว่าไอตัวจอเบิลนี่ยังอยู่ จอเบิลนะฮะ เออเหมือนจะต้อง warp ไปไหม น่าจะอยู่คนละ map กันนะครับ ไม่แน่ใจทันหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวลองเดินไปดูก่อน เอา warp ก่อน เป็นไงบอสนะฮะก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับผมมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ไกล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  ทันไหมทันไหมทันไหม ทันไหมทันไหมเอ่ย ยังยังอยู่ เอ้โอ้โหคนวิ่งมาโอ้โหสัตว์เขียวเท่จัดอะ แล้วคนใส่กันอยู่ครับ ตัวมันไม่ใหญ่มากนะ คือตัวไหนอะ เอ๊ะไม่ใช่ตรงนี้นี่เฮ้ยใช่เดี๋ยวนะผมอยู่ผมมองไม่เห็น มันตายไปแล้วเหรอ ตายไปแล้วหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงยี่สิบตัวมันพอๆกับคนเลยครับผม เออ เนี่ยมันยืนกระตุกกระตุกกระตุกอยู่เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับยังอยู่ฮะโทษทีผมมองไม่เห็นนะฮะเมื่อกี้ คนมันมุงเยอะเกินนะฮะปึ๊บปั๊บ รวมด้วยแต่ skill มากเฮ้ยทุกคน skill มันเน้นแบบทีละคน เอ้ย เอ้ย เกือบตายเมื่อกี้แสนหนึ่งครับ ค่าที่มันเป็นระบบระเบิดแดงๆ เหมือนมันกำลังชาร์จอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวนี้โหดกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะ เอาตามจริง นี่ไงล่ะ เป็นไง บอกมันไม่เก่ง ขึ้นมาซัดโชว์ไปดิ มา ใส่เข้าไปครับ หกเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขอ ulti ตอนจบได้ไหม สามเปอร์เซ็นต์ คิวหน่อย ปึ๊บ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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเรียบร้อย ไม่ติดอันดับ <laughs> โอเค ไม่ติดอันดับนะครับ เราก็ไม่ได้ของนะ โอเคครับผมก็มาช้าด้วยแหละ เรามาก็ยี่สิบแล้วนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็คือระบบล่าบอสนะครับ Invasion ของ Tera Classic SEA นะครับ ทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ แล้วเห็นแล้วแบบ เฮ้ย ภาพสวย เมืองสวย บอสก็แบบมันๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็สามารถที่จะโหลดมาเล่นได้นะครับสำหรับเกม Tera Classic SEA นะ เกมก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานครับ เปิดได้ประมาณเดือนกว่าๆเองนะ เอ้ย ไม่ถึงเดือนด้วย ที่ผมอัดคลิปนี้อยู่อ่ะ เออ ไม่ถึงเดือนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆ แล้วก็มีการแข่งกิลแข่งอะไรกันอยู่แยะเลยนะครับ ถ้าชอบลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างครับผม อ่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นข่าวสารหรือว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ติดตามข่าวสารจากช่องทางของผมอยู่นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และที่สำคัญใครที่เพิ่งมาดูยังไม่กดติดตามเนี่ย ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ Tera Classic ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ